เจ๊พี่น้องบู๊เลยสมัยแตนเลย ปูนี่ปีก่อน ปูนี่ปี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 แซ่บเลยปูนี่ปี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 แซ่บเลยมาซอยข่อยเน่บู๊เลยสมัยแตนเลย มื้อนี้กินหยัง มื้อนี้มากินโชว์ปลาหมึกบัดนี้ยัง มาได้จ้ะพี่น้องสุขุสู้คนสบายดีกันบ่จ้าข่อยก็สบายดีอยู่บู๊เลยสมัยแตนเลยปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหมึกนะเธอต้มปลาหมึกต้มปลาหมึกจิ้มแจ่วมันน่ะเลิศสำแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออวยก่อน นี่อวยทั้งนี้เนาะ นี่บอกอวยทั้งไหนอวยทั้งนี้เนาะเจ้าจังสีเห็น ปลาหมึกจิ้มแจ่วชีสเท่านี้จะพี่น้องสุขุสู้คน ลืมมัดผม ว่ามีเวลาแล้ว ต้องมัดมันนะเอาจังสิละเอา มา ผู้งามเก่าละเอา โอ้ปลาหมึก อุ้ยฮอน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  ปลาหมึก ปลาหมึกห้าดาวจิ้มแจ่วไหมจ้ะคุณนะแจ่ว คุณนะโอ้ปลาหมึกห้าดาวจิ้มแจ่ว น่าเลิศสำแต่พี่น้องเลย มันนี้จิ้มจังไหนบัดที่นี่โอ้กัดทั้งหัวมันกันเนาะมันน่ะฮ้อนพี่น้องเลยมันสิกัดได้บ่ล่ะ นี่จุ่มเลยเนาะ อืม อืมแซ่บ โอ้แก้วเผ็ดแก้วเผ็ด รสมันเต็น เอาไว้ทั้งนี้เอา บ่ต้องบ่เคี่ยงนี่จุ่มเลยเนาะ อืม อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แซ่บ เลิศสมันเต็น อืม เลือปากเลือข้างเลือมืออืม อืม ไม่ต้องเลย มันเลิศมันแซ่บมันกินแบบเผ็ดเผ็ดสะใจอืม อืมอืมอืม อืม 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 หวาน ไม่อยากพักอืม อืม นะ นะ นั่นรถมันแต่ อันนี้รู้สึกหรอ กันไกลกันไกลอืม อืมพ่อใหญ่มาแล้ว พ่อใหญ่ไปธุระ ไปธุระไปธุระ ไปธุระเลี้ยงรถอัน จอดรถไว้หน้าบ้านน้องไทยขับรถมาจากทำงาน มาจอดไว้หน้าบ้าน บ้านนี้อัน คนจีนเพิ่นย้ายมาอยู่บ้านใหม่น่ะเพิ่น มาอยู่อั่นมาอยู่ใหม่อืมมัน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 มาอยู่บ้านใหม่คนจีนข้างบ้าน ผมกับพ่อผมคนจีนข้างบ้าน เพิ่นย้ายมาอืม อืม เพิ่นย้ายมาใหม่อืม อืม ครับ ครับครับอืม น้องไทยเลิกงาน เอารถจอดไว้ ข้างนอก รถจอดไว้ข้างนอก ตรงมันถนนข้างนอกหน้าบ้านเลยบ้านนี้ คนจีนเพิ่นออกจากบ้านเพิ่นขับรถออกมาถอยมา ซนดักน้องไทยอืม อืม ครับ เลือดพี่น้อง น้องไทยยังไม่ทันลงจากรถเลย ยังนั่งอยู่ในรถอยู่เลย เขามาตามด่า อืมหรอ อะไรเลยมันแต่ง อืม แซ่บผัก แล้วเขาก็ซ่อมให้ มีประกันไง เลิศสมันจัน อืมอร่อย ว่ามันงูกองกอย ว่างูกองกอยไปหน่อยกินน้ำพริกก่อนอืม อืม กล้องยังมาใกล้ๆก่อนใกล้หรือยัง เลิศสมันจัน แค่ได้เห็นเหลียไก่พี่น้องเอ้ยมันบ่เหนียวเด้ มันแซ่บอืม ลวกได้หนิลวกเอาได้หนิไม่ได้ปิ้งไม่ได้ย่างได้หนิเห็นบ่ ลวกเอาลวกเอา มันแบบว่ามันงึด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 ไหมจ้ะ อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม ผม นี่แหละไม่ได้มัดผมเป็นสั้นอืม อืม หรือมัดผมพี่น้อง อืม อืมเสียกลงนี่ดิเนี่ย เห็นพอเสียในอืม ถอดเสียในสิมทบออืม ผมผมผม ถอดเสียในถิ่นเนาะ ต้องใส่มันเสียในเนาะอืม แซ่บอืม เลิศ